บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์2บาทช่องจริงมวย24และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ ONE Fight Night 38 ในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 บ้าเขาให้ 3 หมัดกันไปเลยนะฮะไปกันหมัดที่ 3 พิกัด 125 ปอนด์อาลีฟสอเดชะพันธ์หรือลิขิตบ้านไข่มุกอันดามันฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเอฟมาดีเอลส์จาลามีเจอรามาดอนออนดัสหนุ่มเลบานอนฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะน็อกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในยกที่ 2 ไปด้วยนะฮะส่วนตัวเซียนชอบอาลีฟมวยขวาฝีมือทักษะครบเครื่องขวางหน้าแทงยัดไส้มีความกวนอวยเฉพาะตัวด้วยนะฮะหมัดที่ 5 พิกัด 115 ปอนด์เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อลงต้มสาวหล่อเดอะควีนราชินีคิกบ็อกซิ่งฝั่งแดงเจอมาติน่าเคียชินสกาสาวโปแลนด์ฝั่งน้ำเงินโดยฟอร์มล่าสุดชนะในคะแนนมาด้วยกันทั้งคู่นะส่วนตัวเสียชอบเพชรจีจ้ามวยขวาบูละห่ำจับขาสับศอกสวนโอฮุกซ้ายฮุกในประจันหน้าอาวุธหลากหลายกว่านะฮะและคู่เอกชิงแชมป์โลก MMA รุ่นแบนทัมเวทพิกัด 145 ปอนด์ฟาบิซิโอ อันเดอาเดหนุ่มบราซิลฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกคอนวอลอิวในยกที่ 1 ไปด้วยนะฮะเจอเอ็งออกิวหนุ่มมองโกเลียฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเจรามี่ปาคาชิวไปด้วยนะฮะบอกเลยว่าคู่นี้ละห่ำฉ่ำจอแน่นอนนะฮะมุมส่วนตัวเซนชอบฟาบิซิโออาวุธครบเครื่องศอกนำเข่าคุกในเตะรุนแรงปิดเกมรวดเร็วกว่านะฮะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษไปที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะฮะ